สวัสดีครับพบกับ OPPO A12 ครับเป็นรุ่นราคาประหยัดเพียง 4,590 บาทนะครับสเปคเนี่ยมากับ Helio P35 RAM 3 ROM 32 นะครับโดยเครื่องที่นำมาแกะกล่องรีวิวกันก็เป็นเครื่องขายจริงนะครับเครื่องศูนย์ไทยเลยก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆรวมถึงซอฟต์แวร์ตามนี้นะครับมาเริ่มกันเลยละกันอุปกรณ์ต่างๆนั้นในกล่องก็มีให้ตามนี้นะครับอย่างแรกก็คือเคส TPU แบบใสรวมถึงคู่มือการใช้งานนะครับต่อมาก็คือตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะใส่ซองมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะผมชอบซองแบบนี้มันแกะง่ายดีนะครับต่อมาก็คือ wall charge ครับ wall charge ของ A12 ก็เป็นแบบ 5 โวลต์ 2A ธรรมดานะครับรวมถึงสาย Micro USB นั่นเองนะครับก็แถมมาให้แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา รุ่นนี้มากับหน้าจอ IPS นะครับขนาด 6.22 นิ้วความละเอียดที่ HD+ นะครับการแสดงผลทำได้ค่อนข้างโอเคตามระดับราคานะครับถือว่าทัชสกรีนก็ถือว่าใช้ได้ครับอันนี้เดี๋ยวลองเล่นเกมแล้วจะนำมาแชร์กันอีกทีนะครับด้านบนเป็นติ่ง Water Drop นะครับกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับก็เอาไว้ใช้เซลฟี่ทั่วไปนะครับขอบเครื่องถือว่าค่อนข้างบางทีเดียวนะครับตัวเฟรมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับฝั่งนี้ก็เป็นปุ่ม volume กับช่องใส่ซิมนะครับฝั่งนี้เป็นพอร์ต Micro USB กับหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ปุ่ม power ที่อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานนะครับก็ใช้งานสบายๆครับจุดเด่นของ A12 ก็คือฝาหลังครับเป็นฝาหลังแบบ Diamond Blast นะครับก็มี2สีให้เลือกคือสีฟ้ารวมถึงสีดำนะครับสวยงามทั้งคู่ครับวัสดุเป็นแบบ texture ผิวด้านเวลาเราจับถือจะรู้สึกว่าสักๆมือนิดนึงซึ่งก็ถือว่าโอเคนะและเป็นรอยยากด้วยนะครับกล้องเนี่ยมากับกล้อง 13 ล้านพิกเซลแล้วก็มีจุดสแกนนิ้วตรงกลางนะครับ เรื่องซอฟต์แวร์นะครับมากับ Android 9 ครอบด้วย Color OS 6 นะครับก็จะเหมือนกับ A5 A9 2020 รวมถึง A31 ที่เคยรีวิวไปนะครับการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกนะครับมีแอปพลิเคชันพื้นฐานค่อนข้างครบเลยนะครับสามารถลงจาก Play Store ก็ได้รวมถึง App Market ของ Oppo เองนะครับมีแอป Soloop ด้วยนะเอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับเหมือนพวก Reno 2 หรือ Find X2 เลยล่ะนะครับก็มี game mode ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะ test กันอีกทีหนึ่งว่าเล่นเกมลื่นขนาดไหนนะครับอื่นๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสามารถใช้งาน ตั้งค่าต่างๆทั่วไปนะครับรุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อค่อนข้างครบนะครับ Wi-Fi รองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับก็ใช้เน็ตเกิน 100 เมกสบายๆครับไม่ต้องกังวลว่าช้าๆนะครับมีลูกเล่นต่างๆเยอะทีเดียวนะครับอย่างแอปโคลนหรือเป็น นะครับ Split Screen ก็สามารถเปิดแอป 2 หน้าจอได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ โดยรุ่นที่ขายจริงก็ RAM 3 ROM 32 นะครับก็คาดว่าจะได้อัพ Color OS 7 ด้วยแต่ก็คงรอนิดหนึ่งนะครับกล้องหลักเนี่ยมากับกล้องความละเอียดที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับพร้อม Depth Sensor ซึ่งการใช้งานก็ใช้งานพื้นฐานเลยครับสามารถทำ digital zoom ได้สูงสุดที่ 5 เท่านะครับแต่ก็ใช้กันขำๆเนาะเราถ่ายมันเซ็นเซอร์มันไม่ได้ความละเอียดสูงมากแล้วก็มี AI Dazzle ที่เพิ่ม ความอิ่มของสีนะครับ มีโหมดถ่าย Portrait นะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ถ่ายสิ่งของได้ด้วยนะครับ มีปรับฟิลเตอร์ต่างๆ ตามต้องการนะครับ ต้องการโทนสีแบบไหนนะครับ แต่ไม่มีโหมด Night นะครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่พอสมควรเลย ส่วนวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ Full HD 1080p ตามมาตรฐานนะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับ Oppo A12 ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจในกลุ่ม 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่คู่แข่งก็ถือว่าเยอะนะครับ ทั้ง Infinix S5 Pro Realme นะครับที่ออก 6i มาแล้วสเปคดีด้วย รวมถึง Xiaomi นะครับ Redmi Note 8 หรือ Redmi Note 9s เนี่ยก็เซลล์กันบ่อยเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกก็คือราคารุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วตามดีลเลอร์ทั่วไป มี 2 สีให้เลือกก็คือ Black แล้วก็ Blue นะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วครับ ก็เหมาะกับคนที่หามือถือแบตอึด ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ